จากสิ่งที่นักเรียนได้ค้นพบแล้วก็ช่วยกันสรุปจากการตอบคำถามที่ผ่านมานะคะ มันจะนำไปสู่ทฤษฎีบทและบทนิยามของค่าสูงสุดสัมพัทธ์ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์แล้วก็ค่าวิกฤตนะคะซึ่งนักเรียนไปดูทฤษฎีบทที่สองกันนะคะทฤษฎีบทที่สองบอกว่าให้ f เป็นฟังก์ชันที่นิยามบนช่วง เอ บี ช่วงเปิด เอ บี ซึ่ง c อยู่ในช่วงเปิด เอ บี และ f prime c หาค่าได้นะคะถ้า เอฟ ซี เป็นค่าสูงสุดสัมพัทธ์หรือค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ของ f แล้วเราจะได้ว่า f prime c ต้องเท่ากับศูนย์นะคะ บทนิยามนะคะให้ f เป็นฟังก์ชันที่หาอนุพันธ์ได้บนช่วงเปิด เอ บี ค่าของ c ที่อยู่ในช่วงเปิด เอ บี ซึ่งทำให้ f prime c มีค่าเท่ากับศูนย์เราจะเรียกมันว่าค่าวิกฤตนะคะหรือ critical value ของฟังก์ชัน f นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นครูขอสรุปซ้ำตรงนี้นิดนึงนะคะ ถ้า f เป็นฟังก์ชันที่นิยามบนช่วงเปิด เอ บี นะคะและ f prime c หาค่าได้แล้วนะคะ เอฟ ซี เป็นค่าสูงสุดสัมพัทธ์หรือค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เมื่อ f prime c เท่ากับศูนย์นะคะนั่นก็คือถ้า f prime c เท่ากับศูนย์แล้วนะคะ เอฟ ซี ก็จะเป็นค่าสูงสุดสัมพัทธ์หรือค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นั่นเองนะคะและจากบทนิยามนี้นะคะสรุปได้ว่า นะคะจุดที่ทำให้ f prime c เท่ากับศูนย์เราจะเรียกค่านั้นว่าค่าวิกฤตของฟังก์ชัน f นั่นเองนะคะ หมายเหตุนิดนึงค่ะค่าวิกฤตของ f เนี่ยนะคะนอกจากจะเป็นค่าที่นำไปแทนที่ x ใน f prime x แล้วทำให้ f prime x เป็นศูนย์แล้วนะคะเรายังเรียกจำนวนจริง c ที่ทำให้ f prime c หาค่าไม่ได้ว่าค่าวิกฤตอีกด้วยเช่นกันนะคะแต่ในที่นี้จะขอกล่าวถึงค่าวิกฤตแค่เฉพาะค่าที่นำไปแทนที่ x ใน f prime x แล้วทำให้ f prime x เป็นศูนย์ก็พอนะคะเอาแค่ตรงนี้ก็พอ ดังนั้นนะคะ ในการหาค่าสูงสุดสัมพัทธ์หรือค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ของฟังก์ชัน y เท่ากับ f(x นักเรียนจะต้อง หนึ่ง เริ่มจากหาค่าวิกฤต c ก่อนนะคะซึ่งค่าวิกฤต c เนี่ยจะต้องเป็นค่าที่ทำให้ f prime c เท่ากับศูนย์ สอง นะคะเมื่อได้ค่าวิกฤตแล้วพิจารณาว่าที่จุด x เท่ากับ c นั้นนะคะเป็นจุดแบ่งที่ทำให้ได้ค่าของ f prime x เปลี่ยนจากบวกเป็นลบหรือเปลี่ยนจากลบเป็นบวกหรือไม่นะคะ อย่างเช่นนะคะ ถ้าค่าของ f prime x เปลี่ยนจากจำนวนบวกเป็นจำนวนลบ แสดงว่า c เป็นค่าวิกฤตที่ทำให้ฟังก์ชันนั้นมีค่าสูงสุดสัมพัทธ์และค่าสูงสุดสัมพัทธ์เท่ากับ เอฟ ซี นั่นเองนะคะ อย่างเช่นข้อนี้ด้านซ้ายเป็นบวก ด้านขวาเป็นลบ เพราะฉะนั้น c เป็นค่าที่ทำให้ f prime x เนี่ยเปลี่ยนจากบวกเป็นลบนะคะ และถ้าฟังก์ชัน fx นะคะ ถ้าฟังก์ชัน f มีค่าสูงสุดสัมพัทธ์นะคะ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ ที่จุด x เท่ากับ c เราจะเห็นว่ามันจะต้องมีช่วง เอ บี นะคะ จะต้องมีช่วง เอ บี ซึ่ง c อยู่ในช่วง เอ บี นี้ และ f เป็นฟังก์ชันเพิ่มบนช่วง เอ ซี และเป็นฟังก์ชันลดบนช่วง ซี บี นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นฟังก์ชันเพิ่มบนช่วงครึ่งซ้าย และเป็นฟังก์ชันลดบนช่วงครึ่งขวานะคะ นั่นก็คือถ้า f prime x มากกว่าศูนย์เมื่อ x น้อยกว่า c เล็กน้อยนะคะ และ f prime x น้อยกว่าศูนย์เมื่อ x มากกว่า c เล็กน้อยแล้วฟังก์ชัน f มีค่าสูงสุดสัมพัทธ์ที่ x เท่ากับ c และสังเกตว่า f prime c จะเท่ากับศูนย์นะคะ ดังรูปที่ผ่านมาเมื่อกี้ อีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าค่าของ f prime x นะคะ เปลี่ยนจากลบเป็นบวก f prime x ก็คือความชันของเส้นสัมผัสโค้งนั่นเอง เปลี่ยนจากลบเป็นบวก แสดงว่า c เป็นค่าวิกฤตที่ทำให้ฟังก์ชันมีค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ และค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นั้นก็จะเท่ากับ เอฟ ซี นั่นเอง อย่างเช่นจุด C ตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่ทำให้ fx f prime x เปลี่ยนจากลบนะคะ ตรงนี้ f prime x เป็นลบ และตรงนี้ f prime x เป็นบวก นั่นก็คือตรงนี้เป็นฟังก์ชันลด ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนและหลังจากจุดเปลี่ยนฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มนั่นเองนะคะ และถ้าฟังก์ชัน f มีค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ที่ f ที่ x เท่ากับ c เราจะเห็นว่ามันก็จะต้องมีช่วง เอ บี นะคะ ช่วง เอ บี ช่วงนี้ ซึ่ง c อยู่ในช่วง เอ บี นะคะ และ f จะเป็นฟังก์ชันลดที่ครึ่งซ้าย นั่นก็คือเป็นฟังก์ชันลดบนช่วง เอ ซี นะคะ แต่เป็นฟังก์ชันเพิ่มบนช่วง ซี บี นั่นเองนะคะ นั่นก็คือถ้า f prime x น้อยกว่าศูนย์เมื่อ x น้อยกว่า c เล็กน้อยก็คือช่วงนี้นะคะ และ f prime x มากกว่าศูนย์เมื่อ x มากกว่า c เล็กน้อยก็คือช่วงนี้ ฟังก์ชัน f จะมีค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ที่จุด x เท่ากับ c นะคะ และ f prime c ที่จุดนี้ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ดังรูปนั่นเองค่ะ ถ้าค่าของ f prime x นะคะไม่มีการเปลี่ยน จากจำนวนบวกเป็นจำนวนลบเลยนะคะคือถ้าเราพิจารณาในช่วงช่วงหนึ่งมันไม่ได้เปลี่ยนจากลบเป็นบวกหรือไม่ได้เปลี่ยนจากบวกเป็นลบแสดงว่า c เป็นค่าวิกฤตที่ไม่ได้ทำให้ฟังก์ชันนั้นมีค่าสูงสุดสัมพัทธ์หรือค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ นะคะอย่างเช่นในรูปนี้ นะคะ c อยู่ตรงนี้ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันลดโดยตลอดเลยนะคะ ลดโดยตลอดนั่นก็คือเมื่อ x เพิ่ม y ลด f prime x น้อยกว่าศูนย์โดยตลอดเลยไม่มีการเปลี่ยนจากลบเป็นบวกหรือจากบวกเป็นลบดังนั้นแสดงว่าค่า c หรือค่าวิกฤตตรงนี้ไม่ทำให้ฟังก์ชันมีค่าต่ำสุดสัมพัทธ์หรือค่าสูงสุดสัมพัทธ์นะคะรูปนี้ก็เช่นกันฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มนะคะจะเห็นว่า f prime c มากกว่าศูนย์เป็นบวกตลอดเลยนะคะจุด c ตัวนี้ไม่ได้ทำให้ f prime x เนี่ยเปลี่ยนจากลบเป็นบวกหรือเปลี่ยนจากบวกเป็นลบแต่อย่างใดดังนั้นจุด c หรือค่าวิกฤตตรงนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้ฟังก์ชันนี้มีค่าสูงสุดสัมพัทธ์หรือค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะคะซึ่งเราก็จะสรุปเป็นทฤษฎีบทดังต่อไปนี้นะคะ ทฤษฎีบทที่สามนะคะให้ f เป็นฟังก์ชันที่หาอนุพันธ์ได้บนช่วงเปิด เอ บี ซึ่ง c อยู่ในสมาซึ่ง c เป็นสมาชิกของช่วงเปิด เอ บี นะคะเป็นค่าวิกฤตของฟังก์ชัน f ถ้า f prime x เปลี่ยนจากจำนวนบวกเป็นจำนวนลบเมื่อ x มีค่าเพิ่มขึ้นรอบๆ c แล้ว เอฟ ซี จะเปลี่ยนเป็นค่าสูงสุดสัมพัทธ์นะคะ เอฟ ซี จะเป็นค่าสูงสุดสัมพัทธ์ แต่ถ้า f prime c เปลี่ยนจากจำนวนลบเป็นจำนวนบวกนั่นคือลงก่อนแล้วค่อยๆขึ้นนั่นเองเมื่อ x มีค่าเพิ่มขึ้นรอบๆ c แล้ว เอฟ ซี ก็จะเป็นค่าสูงสุดสัมพัทธ์นั่นเองนะคะนักเรียนพิจารณาพร้อมกับนึกภาพกราฟของฟังก์ชันตามไปด้วยนะคะและนักเรียนจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น ต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างที่สองกันค่ะนักเรียน